โอ้ อื้อหือ
บอกได้คำเดียวครับ
<laughs> อุ้ยดูถังดิ โอเค
เตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
ก็สวัสดีครับผม วันนี้
เปิดตาแล้วครับผม
เราบุกกันมาที่ไหนพี่เต
ของ13ครับผม
คลอง13ครับหมายดัง
เงียบกริบ
เงียบกริบ ก็ไม่รู้จะบุกไหนต่อครับ แต่เดี๋ยว ต้องล้อหานะพี่เต
ต้องขุดครับ
ครับ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามรับชมครับ ว่าเราจะไปบันเทิงกันที่ไหน ก็หวานเจี๊ยบครับ ก็สวัสดีครับผมวันนี้เรามาบุกคลองเจ้ากันอีกแล้วครับ
ที่เดิม
ที่เดิมแต่เวลาใหม่ครับผม วันนี้มาแบบวัดดวงครับผม หน้างาน สอบถามแล้วก็ คือไม่มีอาการนะครับ แต่ ลองวัดดวงดูครับว่าถ้าโชคเข้าข้างแล้วนะ
คือเรา มาขุด
ขุดของจริง วันนี้เราก็บุก มา คลอง13 12แล้ว เงียบครับปลาลงหมด ก็เลยวิ่งมาคลองเจ้ากัน มาวัดดวงกับป๋าอ่ำแล้วก็พี่เตนะครับ ก็ติดตามรับชมครับ ถ้า ดวงดีก็ถือว่าเจอปลาครับ ถ้า โชคไม่เข้าข้างก็ว่ากันอีกทีครับผม
กลับบ้านนอน
คือขอให้ได้บุกครับผม ได้ออกมา ยืดยาง
ออกมาเที่ยว
ได้
แค่อยากให้รู้ว่ากว่าจะเจอปลาหมดน้ำมัน
มาอดหลับอดนอนกันก็บันเทิงนะครับ เนี่ยแหละครับ กว่าจะเจอปลากันนะครับ พวกผมเนี่ย หมดน้ำมันกันไปเท่าไหร่ครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมเขา ไม่บอกมั่งอะไรมั่ง โอ้โห บางทีต้องเข้าใจครับ กว่าจะมาเจอปลากัน เนี่ย เวลาประมาณเกือบตี 2นะครับ เนี่ยผมมาถึงคลองเจ้าเนี่ย แล้วก็วิ่งไปวัดอะไรนะพี่เต วัดขวัญสะอาดครับ วิ่งเลยวัดขวัญสะอาดไปอีกประมาณสัก โหเกือบ20 โลครับ บุกกันไป
ไปอีกไม่กี่โลก็ถึงบางนาตราดแล้ว
นะเกือบถึงบางนาตราดเลยนะ
เกือบถึงบางบ่อ
เส้น เกือบถึงไอ้เส้นแถวบางบ่อ บอกโหไม่ไหว มันไม่มีทางลงนะครับ ก็เลย หันหัวกลับมา วัดดวงตรงนี้ดู ก็ติดตามรับชมครับ ว่าเราจะ ดวงดีกันไหม หวานเจี๊ยบครับ ตอนนี้ก็เตรียมเรือลงกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไป ไปลงก่อน
ตาม จับปีแล้วครับ ไปเราเตรียมตัวลงครับ โอเค เอาครับพี่เตโดนแล้วครับ ใส่โบ้อีกแล้ว เอาพี่ถือนี่เดี๋ยว
ไปครับเป็นหนึ่งแต้ม ปล่อย
จัดไปครับผม1แต้ม
ดูไซส์ดิ
ดูไซส์ครับผมคุ้มเลยครับ ตัวนี้น่าจะ2 โล
ของแท้ครับ
ของเท่
เดี๋ยวลูกดอกขึ้นก่อน
ปลามันลอยลอย ปลาวิ่งย้อนนะ
ฉ่ำปี โคตรบันเทิง
สุดจัด นะครับดูไซส์ปลา มาทีเดียวต้องคุ้ม
นี่ครับ
ใหญ่จริง
โอ้โห น่าจะมี
ดู ใหญ่ใหญ่เท่าหน้าพี่จูนเลย
ร่วมเกื อบ2 โลอ่ะดูดิ เนี่ยเราวัดดวงครับ พูดจริงๆว่าเราวัดดวงจริงๆตั้งแต่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีปลาด้วย แล้วพี่เตไม่ได้ยิงตรงนั้นตัวหนึ่งนะ
ใหญ่
นั่นก็ใหญ่
น่าจะใหญ่ ไม่ได้ขึ้นยาง
ก็หมานแล้วครับผม
เปิดตาครับผมเลดดอท
เจี๊ยบ red dot red dot จัดไปครับ
มาอีกแล้วครับผมแต้มสอง แต้มสองมาอีกแล้วครับ แต้มสองมาแล้วครับ สายวิ่งครับ ดูไซส์ครับผม ไม่ต่ำกว่าโลครับ บอกเลยครับไซส์ ของแท้ของแท้ ฉ่ำปีสิครับ
ปลานิลยิงยังไงก็โดน โอ้โหหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
ฉ่ำปีครับ
ฉ่ำปีสุดจัดดูตาครับตาเท่าลูกแก้วเลยครับผม
ปลานิลมันสายของพี่ หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เอาครับทีนี้ลูกดอกก็ไปไหนแล้วก็ว้าวุ่นเข้าไปเลย ยิงขึ้นแม่งไปบนนู้น เอา ว้าวุ่นไปใหญ่ครับตอนนี้ ของแท้ โอเคครับ
ลูกดอกเลยครับเนี่ย
ปอปลาวิบวับครับ
ปอปลาวิบวับอีกแล้ว
<laughs> โอเคครับ
เอาอีกแล้วครับผมสายวิ่งอีกแล้ว
สายวิ่งแล้วครับ
วิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วโอ้ย อะไรวะเนี่ย สุดจัดครับผม
จำปี ของแท้ครับ โอ้
ไม่อยากจะเอ่ย
บันเทิง บอกได้คำเดียวว่า
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอาครับ ไซส์โลกว่าครับผม โอ้โห สุดจัดครับ ปลามันล่องครับกดเข้า กลางลำเลย ดู ดูครับ ของแท้ กดปลาครับ สมบูรณ์
ของเจ้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
นี่ครับ ไซส์ประมาณโลครึ่งได้ครับตัวนี้
โล6โล7
ของแท้ ตัวที่สี่
ตัวใหญ่เขาเก็บไว้ก่อน
<laughs> เรามัน ของแท้ โอเคครับผม ติดตามรับชมครับ สุดจัดแล้ว
สุดจริงครับผม ไปให้สุด
ดูครับ น้ำโคตรแรง มือพายครับผม <laughs>
ปวดแขนแล้ว
โห ยังว่าโตน้ำมานะพี่ พายเตพายทวนน้ำมา มันจะเป็นเวิ้งอย่างเงี้ยครับผม
จัดอีกแล้วครับผมไซส์ โบโบ
ไซส์ โบ้ครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
นี่ครับ
ใหญ่จริงครับผม คลองเจ้าปลาคลองเจ้าบอกเนื้อหวานหวานหวานฉ่ำ
ได้หลายตัวอยู่ครับผม ก็บอกแล้วว่า สายปลาเก็ตมันต้องพี่ <laughs> พี่เอโชว์ผลงานครับ
นี่ครับผลงาน สายคลองพาเพลิน
บันเทิงจริงๆครับ
เพลินจนจะหลับ
<laughs> ยุงก็เยอะ วัดดวงมาแท้ๆเลยครับ
เรามันสายเฝ้า โอเคครับผม
หวานเจี๊ยบครับ
ไว้ติดตามชมกันสวัสดี
ปลาอะไรครับเนี่ยพี่เต เอาพี่เตจับไว้ ยิงโคตรเยอะเลย
ตัวเล็กจังนะ
ดู นิ้วโป้งอะเล็กไปเลย ของแท้ครับ พี่เต้ปิดไฟ
สุดจัด
หวานเจี๊ยบเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยนะ โอ้
บอกได้คำเดียวครับ ปลา ปลา
<laughs> อุ้ยดูถังดิ เย้เค ถังใหญ่เนี่ยพี่
ตัวนี้น่าจะโล8
ขออีกทีครับ บอกได้คำเดียว
ปลา
<laughs> สุดจัดครับ
นี่ครับปลาครับผม
เป็นในกระสอบเรายังไม่ได้ใส่เลยนี่หว่า
เดี๋ยวเน่า อ้วนตึ๊บเลยครับผม
ปลายิงเยอะ สุดจัด
อันนี้น่าจะปล่อยไปแล้วเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
เจอไปยิงไอ้นี่ดิลูกดอกมันไปโดน โอ้ย
ลูกมันพลาด
คือปลาอ่ำแม่งได้แน่เลยน่ะเสียงตูมเลยอะ มันแล้วนะพี่เตวันนี้ นี่2 โลเลยนะปลาอ่ำ
2 โล40 โล
<laughs> ปลามก็เด้งเรื่อยๆนะพี่เตนะ
มันล่อง
มันล่องอ่ะมันไม่ใช่แบบเชิงน็อกนะ ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพักเหนื่อยกันสักแป๊บ เนี่ยครับหมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หมายที่เรามา คืนก่อนนะพี่เตนะ เนี่ยนะครับหมายเนี้ยครับ
หมายลับ
โอเคครับหวานเจี๊ยบ เนี่ยดูมันลอยตายดูเบลอเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานป้าอ่ำครับ เอาป้าอ่ำไม่ช้อนขึ้นไปใส่ตะกร้าเนี่ยตัวเนี้ย เอาป่ะเดี๋ยวใส่ตะกร้าให้
จัดไปโบ้แล้วป่ะ
โอ้ยป้าอ่ำได้หลายตัวอยู่
อุ้ย
นั่นมาแล้ว
อุ้ย
โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยป้าอ่ำเนี่ย
เท่
ทำปีอีกแล้ว ได้อีกแล้วครับนู่น
ขึ้นไปก่อน
โอเคครับผม นี่ครับโอ้โหป้าอ่ำเพิ่งกดเมื่อกี้นี่เอง โอ้โห ดูไซส์ครับ
มีแต่โบโบ
โบทั้งนั้นเลยครับ นี่วันนี้มาเล่นปลานึ่งกันอีกแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอ้
โอ้กระสอบปุ๋ย
อะไรครับกระสอบปุ๋ยโถเอ้ย
ปลา
พี่เต้กดกระสอบ
ไม่ใช่ปลาหรอก
ไม่มันโดนปลาเนี่ยปลาหลุดไปแล้ว ดึงมาเลย
ตกมาแม่งปากบับบับบับผมไม่จะขึ้นมาตั้งหลายทีแล้ว
ดูครับกำลังจะกลับแล้วเชียวโอ้โห พายเรือมาเจอครับพี่ ดูไซส์พี่เต้
โคตรปลา
ไซส์ใหญ่จริงๆครับ
โคตรปลาเลยครับผม
โอ้ยแม่งไซส์สวยจัด โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เต้ เก็บเข้าถังครับ โอเคครับผมหวานเจี๊ยบ นะครับป้าอ้ามขึ้นมาแล้วครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ชำปี
ฉลามนี่ว่า
โอ้โหบันเทิงครับผม
พอได้ก้อย
พอได้ก้อยไงเดี๋ยวเราปูตรงนี้ดีกว่าพี่เต แหม เราเทผลงานตรงนี้ครับ โอเคครับผม นี่ของป๋าอ่ำครับ ชำปี ดูกระดานดิ นี่กระดานวางเรือนะเนี่ย อันนี้เรามาแบบวัดดวงใช่ไหมป้าอ่ำ
แต่
วัดดวงอ่ะ นี่ วัดดวงนะครับเนี่ย
หลายโล
โอ้โหหลายเนี่ยไม่ธรรมดา
โอ้ ถ้ามีคนพายนะผมว่ามันได้เยอะกว่านี้นะพายคนเดียวแล้วมันยิงไม่ทันไง
เดี๋ยวพี่เต เอาของเรามาลองดูครับ นี่มัน
ได้ไม่เยอะ
ได้ไม่เยอะนะ ดูสิ โอ้โห
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย มันปลานี่หว่า ปลานิล
ทำลูกปลามานี่
โอ้ย น่าจะเต็มกระดานว่ะ
โอ้10 ตัวเลยเหรอ ของผมเฮ้ยเกือบเท่ากันว่ะ
นี่
10 ตัว9 ตัวหน่อ รุดอีก2
โอ้โห
นี่ยิงไม่โดนอีก5
ไม่ได้ยิงกันนะ
โอ้บันเทิงครับผมเป็นไงพี่เต
สุดจัดครับวันนี้อดหลับอดนอน
นะ
คุ้ม
เสียงดวงทุกวัน
ทีแรกคิดว่าอะไร คิดว่า วัดดวงอ่ะเอาง่ายๆไม่กะไม่เจอปลาก็กลับบ้านนอน ดูครับ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
นี่
ปลา
โห นี่มันปลาอะไร นี่ครับ
เนี่ยของจริงต้อง
ปืนช่างต้นสะพานแดงครับผม
ต้นสะพานแดง
สุดจัด หวานเจี๊ยบ
บอกเลยครับผม ฉ่ำปีอีกแล้ว
ดูครับ นี่มันปลานิล ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ว่าสายคลองพาเพลินเราจะไปบันเทิงที่ไหนครับผม วันนี้เรามากระดวงแท้ๆเลยนะ
4 วันละ
4 วันแล้วนะ มากระดวงทั้งนั้นเลย
มาวันไอ้วันพิธีพิจูนมาวันแรกไอเนี่ยยังว่าเห็นมีตะเพียนลอยอะ ผมมา3 วันมีวันเดียวที่เห็นตะเพียนลอยนอกนั้นไม่มีตะเพียนลอยเลย
นอกนั้นไม่มีตะเพียนลอยนะ
มีแต่อย่างงี้อย่างเดียวเลย
กดแต่โบโบเลยนะครับ โอเคครับชำปี
โอ้ยตัวนั้นที่ยิงไม่โดนดิบึ้มเลยอ่ะ มันไอ้นี่ไงช่วงจังหวะเรือมันไหลไง โอ้ยไอ้เวิ้งนั้นน่ะโหถ้าหมาไม่เห่านะพี่เตนะ หมาเห่าแล้วเกรงใจชาวบ้านเขา
กินกันได้นะไม่ไหวน้ำกระโดนเราก็กระโดนยิงก็ไป
ของแท้
นั่นไงเขายิงเชียร์
นี้เราก็มาถึงบ้านครับ
ฉ่ำปีอีกแล้ว
จำปี
ภาพเดิม
เวลาเดิมเลยครับผม6 โมงกว่าครับก็โอเคครับผม บันเทิงครับเมื่อคืน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับวันนี้ ทำงานกันต่อ หวานเจี๊ยบ โอเคครับ